สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันตพงศ์สอนก้อง อยู่ชั้นอนุบาล3โรงเรียนบ้านวังชัย ผู้อำนวยการชื่อว่า นางดัฐาการคมปะโคน ผมเป็นตัวแทนกลุ่ม โรงเรียนท่าวังทอง วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง ช่วยดึงลูกหมีออกมาที ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ขอบคุณครับ ณ บ้านหลังหนึ่ง มีพ่อหมี แม่หมี และลูกหมี อยู่อาศัยร่วมกัน พ่อหมีทำงาน รดน้ำต้นไม้ ต้นไม้จะได้เจริญเติบโต มีเงาใบไม้บังแดดบังฝน และพ่อหมียังเลี้ยงไก่ เก็บไข่ไว้ทำกับข้าวกิน ตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9สอนให้คนไทยรู้จักใช้ชีวิตพอเพียง ส่วนแม่หมีนั้นทำกับข้าว ที่มีสารอาหารครบห้าหมู่ ส่วนลูกหมีนั้น นอนเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจใครเลย ไม่ช่วยงานพ่อแม่แต่ละมื้อแต่ละเดเล่นแต่โทรศัพท์บ่เฮ็ดหยัง เล่นแต่โทรศัพท์ แม่หมีกลัวลูกหมีจะหิว ก็เลยทำกับข้าวมาให้ลูกหมีกิน แม่หมีเรียกลูกหมีมากินข้าว ลูกหมีก็ไม่ยอมมากิน แม่หมีก็เลยไปดึง อึบ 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 ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออก พ่อหมีเดินผ่านมาเห็นก็มาดึงช่วยอึกอึกอึก ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออก มังกี้ลิงเดินผ่านมาเห็นก็ดึงช่วยอึกอึกอึก ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออก ไทเกอร์เสือเดินผ่านมาเห็นก็ดึงช่วยอึกอึก ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออก ช้างอีเลฟเฟนเดินผ่านมาเห็นก็ดึงช่วยอึกอึกอึก ปรากฏว่าลูกหมีนั้นลอยละลิ้วละลิ้วไปตกที่สนามเด็กเล่น เห็นเพื่อนเพื่อนเล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนาน ก็เลยขอเล่นด้วยคนเย่สนุกจัง แม่หมีก็เลยนำกับข้าวมาให้ลูกหมีกิน ลูกหมีก็มากินอย่างอร็ดอร่อย และลูกหมีกินข้าวเสร็จก็นำกับข้าวไปเก็บเอง นับตั้งแต่วันนั้นมา ลูกหมีก็ไม่ยอมเล่นโทรศัพท์อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นเด็กต้องรู้จักหน้าที่ช่วยเหลืองานพ่อแม่ ขอบคุณครับ
4.22